แค่นี้คนไทยทั้งประเทศก็สุขภาพดีแล้วครับ แข็งแรงจนถึงอายุ 85 แค่ทำ2ข้อนี้ครับ ข้อแรกคือการโฟกัสที่สุขภาพดีหรือ healthy นั่นเอง ข้อที่ 2 คือการโฟกัสที่ความสุข หรือการรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยรู้สึกเติมเต็มในชีวิต ผมดูมาหมดแล้วว่าตลอดการเรียนหมอ 6 ปีนะครับ อ่านหนังสือมาตลอด 13 ปีที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพหรือเรื่องเจ็บป่วย ผมสังเกตเห็นอยู่ 2 ข้อนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะว่าถ้าทุกคนจะมาเรียนโรคทุกโรคมีเป็นหมื่นๆแสนๆโรคผมว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าเราโฟกัสที่สุขภาพและความสุขเมื่อไหร่มันง่าย ความสุขก็แค่มีรอยยิ้มครับ ไม่วิตกกังวลอะไร แค่โฟกัสไปสิ่งที่ดีๆในแต่ละวัน ในแต่ละวันจะมีสิ่งดีและสิ่งไม่ดีครับ คุณโฟกัสเฉพาะสิ่งดีเท่านั้น ส่วนเรื่องสุขภาพทำไมผมถึงบอกว่าอ้าวถ้าเราไม่ศึกษาเรื่องโรคเราจะป้องกันได้ไง เพราะจริงๆแล้วเวลาเราโฟกัสที่สุขภาพ มันทำให้เราเนี่ยสามารถได้ในสิ่งที่เราต้องการ โดยที่ไม่ต้องสนใจในสิ่งที่เราไม่ต้องการครับ บางคนบอกว่าโฟกัสเรื่องสุขภาพมีอะไรบ้าง มีแค่ 4 ข้อครับเขาเรียก optimal health optimal health เนี่ยคือการมีสุขภาพสมบูรณ์สูงสุดมันใช้แค่ 4 ข้อครับ ข้อที่ 1 คือการออกกำลังกายเป็นประจำ ข้อที่ 2 คือการที่เรามีความสุขไม่เครียด ข้อที่ 3 คือการพักผ่อนให้เพียงพอ ข้อที่ 4 คือการดูแลเรื่องอาหารให้ครบทั้งโปรตีน ไขมันตามธรรมชาติ วิตามินเกลือแร่ 4 อย่างนี้เป็นสิ่งที่ร่างกายจำเป็น ส่วนคาร์โบไฮเดรตจำเป็นไหมจำเป็น แต่จำเป็นเฉพาะมื้อที่เราจำเป็นต้องใช้งานมาก อย่างเช่นออกกำลังกายทำงาน แบบนี้เราอาจจะต้องทานคาร์โบไฮเดรตบ้าง พอเราเข้าใจด้านนี้ก็หมายความว่าเราแค่โฟกัส 4 ด้านนี้ครับ เรื่องสุขภาพ แล้วก็ 1 ด้านเรื่องเกี่ยวกับความสุข เราก็จะได้สุขภาพที่แข็งแรง พอเราได้สุขภาพที่แข็งแรง โรคอีกเป็นหมื่นๆแสนๆโรคที่เรายังไม่รู้ว่ามันคืออะไร มันจะสามารถป้องกันได้ แล้วก็ลดความเสี่ยงที่จะเกิดโรคดังกล่าวได้ด้วยครับ ดังนั้นรักคนไทยทุกคนนะครับ อยากให้คนไทยสุขภาพดี ดังนั้นเรามาโฟกัสที่ 4 ด้านนี้เกี่ยวกับสุขภาพนะครับ แค่ออกกำลังกายอาหาร การไม่เครียด แล้วก็การที่เราเนี่ยรู้จักการดูแลตัวเอง แค่นั้นก็พอครับ แค่นี้คนไทยทั้งประเทศก็สุขภาพดีแล้วครับ ใครชอบความรู้ดีๆแบบนี้เราเจอกันใน YouTube Facebook ที่ชื่อว่าหมอทีม ดร.ทีมนะครับ สวัสดีครับ